สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิรภัสสร ปลื้มใจ ชั้นม.6/3 เลขที่ 35 วันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของดาวทะเลค่ะ ดาวทะเลเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง มีพื้นผิวด้านนอกแข็ง แต่ไม่ได้ยึดติดอยู่กับกล้ามเนื้อ ดาวทะเลเคลื่อนที่ด้วยระบบท่อน้ำ หรือ Water Vascular System กลไกการเคลื่อนที่ของดาวทะเลด้วยระบบท่อน้ำ เกิดขึ้นเมื่อน้ำไหลเข้าสู่ระบบท่อน้ำทางมาดริโพไรต์ ผ่านท่อน้ำวงแหวนเข้าสู่ท่อน้ำแนวรัศมีและมีแอมพูลลา เมื่อกล้ามเนื้อบริเวณแอมพูลลาหดตัว จะดันน้ำเข้าสู่ tube feet ทำให้ tube feet ยืดยาวออกไปแตะพื้นด้านล่าง ขณะเดียวกัน ลิ้นภายในแอมพูลลาจะปิด เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำไหลกลับออกไปทางท่อด้านข้าง หลังจากนั้นกล้ามเนื้อของ tube feet จะหดตัว ทำให้ tube feet มีขนาดสั้นลง จึงดันน้ำกลับเข้าสู่กระเปาะแอมพูลลาอีกครั้ง การยืดและหดตัวของ tube feet หลาย ๆ อันทำให้เกิดแรงดันจนดาวทะเลสามารถเคลื่อนที่ได้ นอกจากนี้ที่ปลายอีกด้านหนึ่งของ tube feet มีลักษณะคล้ายแผ่นดูด หรือเรียกว่าซักเกอร์ ทำหน้าที่ในการยึดเกาะพื้นผิวขณะที่มีการเคลื่อนที่ ช่วยให้ดาวทะเลเคลื่อนที่ได้ดียิ่งขึ้นค่ะ